สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงเอาเสื้อสวยๆของพิงค์มาให้คุณลูกค้าได้ดูค่ะคุณลูกค้าขาออกมาแล้วนะคะสำหรับสีนี้สวยๆเป็นสีส้มโอรสค่ะคุณลูกค้าขาลายดอกไม้เป็นลายดอกไม้ที่ชัดมากคุณลูกค้านี่ค่ะ ดูสิคะ ลายชัดๆแน่นๆเลยค่ะแล้วก็มีลายลายดอกเล็กๆนะคะช่วยเสริมมาให้ดูอ่อนช้อยนะคะจะไม่เป็นแค่ลายดอกไม้ปกติค่ะคุณลูกค้าพิงค์เขาทำออกมาให้เป็นธรรมชาติค่ะมีความเป็นธรรมชาติก็คือเป็นเครือไม้มีใบไม้กับคุณลูกค้าขาแล้วก็มีดอกไม้เล็กๆมีดอกไม้ใหญ่ๆผสมกันไปนะคะคุณลูกค้าซับในนะคะก็เป็นผ้าซับในเป็นผ้าลินินอย่างดีเนื้อดีนะคะการตัดเย็บเข้ารูปให้คุณลูกค้าค่ะแล้วก็ช่วยปิดช่วงหน้าท้องให้เราพอดีเป๊ะเลยค่ะคุณลูกค้าใส่ออกงานได้เรียบหรูดูดีมากค่ะคุณลูกค้าขับผิวให้สวยสว่างใสนี่ค่ะเป็นลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะคุณลูกค้าขาไม่ใช่แค่ตัดเย็บโชว์ลูกไม้หลอกๆข้างหน้าไม่ใช่ค่ะงานของพิงค์คุณลูกค้าไว้ใจได้เลยค่ะหญิงขายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทหญิงรวมส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยมาใส่สวยๆคุณลูกค้าดูสิคะลายของเขาสวยมากแม้กระทั่งช่วงคอคุณลูกค้าเขาแต่งลูกไม้เป็นดอกๆให้คุณลูกค้าเลยนี่ค่ะคุณลูกค้าขาแทบไม่ต้องใส่เครื่องประดับเลยค่ะคุณลูกค้าขางามๆสวยๆอย่างนี้นะคะรีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด แอด ไอ ดี ไลน์หญิงมาได้เลยนะคะรีบโทรมานะคะก่อนที่ไซส์ที่คุณลูกค้าใส่จะหมดก่อนค่ะไม่งั้นและพลาดเสื้อสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าขามาใหม่ๆจัดไปเลยค่ะคุณลูกค้าให้สวยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ